สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Toyota Sienta ลูกค้าเลือกติดชุด Energy Reform นะครับ เป็นตัว Fast-Tech Pro นะครับผม โอเค ตัวนี้เป็นหม้อต้ม Nornic Super นะครับ ตัวนี้ หัวฉีดเป็นของ Vortex Energy Reform นะครับ คันนี้ใช้ถังเป็น สามสิบแปด ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นดูว่าตอนจบจะเป็นยังไง
กับที่นี้ ไม่คิดวัน ก็ภัยเป็นกับทางตรงกับด้านกับบัดเวียพลังแนนทางคือคิวสบายจะมุ่งคงบทบทเฟวิตแม้จะบิวเทควัดจะไปได้กอง
นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยของรถ Sienta นะครับทีนี้อุปกรณ์ ติดตั้งงานเนียนๆเลยครับ สวยๆ ครับผม แทบมองไม่รู้ว่าติดแก๊สนะครับ แล้วเราไปดูที่ถังกันว่าติดตั้งกันยังไง เนี่ยครับ ถัง สามสิบแปด ลิตร เบาะวางได้เหมือนเดิมครับ ยึดล็อกได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ โอเค ส่วนหัวเติมจะอยู่ตรงข้ามกับท่อไอเสีย อยู่ตรงนี้ นี่ เนี่ยนี่ หัวท่อไอเสีย โอเคก็เรียบร้อยครับ ส่วนสวิตช์ที่เราติดตั้ง ติดตั้งตรงนี้เลย โอเคเรียบร้อยครับ ลองวิ่งเทสแล้ววิ่งดีเหมือนน้ำมันครับผม
กับที่นี้ ไม่คิดวัน ก็